ในฐานะที่ป๋าเชาเป็นคนอีสานอีกคนหนึ่งนะครับก็ในเรื่องของเอ่อซุมขี้กระตือกแปรนะครับซุมขี้กระตือกแปรที่ออกมาด่าคนอีสานนะครับ คือป๋าอยากขอร้องนะครับอยากขอร้องชาวอีสานทุกๆคนนะครับคือป๋าเชาขอร้องแล้วกันบ่ต้องไปโต้ตอบบ่ต้องไปด่าหยังเขาเจ้าดอก เพราะว่าป๋าบ่อยากให้เฮาเนี่ย เอาเพชรของเฮาไปขูดกับสังกะสีขี้เมียงซุ่มนั่นนะ เฮาจะไปลดตัวลงไป เกลือกกลิ้งกับซุ่มขี้กระตือกแปรซุ่มนี่นะครับ อ่าถึงพ่อถึงแม่มันอาจสิรวยเดี๋ยวมันก็พ่อกับแม่มันก็สิออกมาเองแต่ว่าออกมาเบาเองเนาะเดี๋ยวจักหน่อยก็สิมาตามสเต็ป รู้เท่าไม่ถึงการนั่นแหมอีหลีบ่ต้องไปโต้ตอบเดี๋ยวเฮาสิเสียเองของเฮานะครับมันสิเสียภาพพจน์ของคนอีสาน อีหลีอย่าไปโต้ตอบครับอย่าไปด่าเขาอยู่ซื่อๆนะครับอยู่ซื่อๆหาแดกดากมึงเอ้ยกูคือจากพ่อมึงคักแน่แต่ละเหือ มึงอยู่ใสมึงอยู่ใสมึงฟ้าออกมาทำแม่หนุ่มกรรชัยก็เอิ้นมึงแล้วมึงออกมามาโหนกระแสน่ะนะ เรื่องสิกูไปหามึงอยู่บ่ฮะมึงสิพ้อหน้ากูบ่ กูสิเอาขี่กระโปนี่ขี่ไก่โปนี่ไปต่อยดังมึงนี่แหม เว้ามาแบบ ว่าสิว่าสิ ว่าสิบ่จมเลยเด้ว่าสิ นิ่งไว้นิ่งไว้ หรือใดกู เอาแก้วนี่บ่ไปจ้ำตามึงเหรอมึงออกมามือใดนะ มึงออกมาโลดถ้าพ้อหน้ากันจังๆนะ ผู้อื่นบ่เฮ็ดบ่เป็นหยังป๋านี่แหละ เสียวขี่กระโปขี่ไก่โปมึงรู้จักขี่ไก่โปบ่ขี่ไก่โปกูสิต่อยดังมึงกูสิเอาขี้ไก่โปต่อยดังมึง นี่ทุบขี่กระตึกแปร บอกมาชน ใครเกลียด ชน